น้ำจากเทือกเขาดอยนางแลไหลหลากมาตามลำห้วยสาขาต่างๆนะคะหลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในจังหวัดเชียงราย ร้านอาหารบางแห่งที่สร้างเพิงนั่งพักอยู่ติดลำน้ำก็ต้องหยุดให้บริการค่ะ กระแสน้ำไหลบ่าเข้าท่วมถนนภายในหมู่บ้านแล้วก็ท่วมบ้านเรือนบางส่วนของบ้านนางแลในหมู่เจ็ดและหมู่บ้านนางแลใหม่หมู่สิบเจ็ด กระแสน้ำยังเอ่อล้นเข้าถนนพหลโยธินฝั่งตะวันตกตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายนะคะถนนสองช่องจราจรฝั่งขาขึ้นถูกท่วมจนใช้สัญจรได้เพียงหนึ่งช่องจราจรเพราะว่าปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขามีมากจนท่อระบายน้ำไม่สามารถระบายน้ำได้ทันค่ะ สำนักงานทรัพยากรน้ำที่หนึ่งส่วนอุทกวิทยาที่หกเชียงรายรายงานว่าพื้นที่หมู่บ้านนางแลน้ำมีน้ำฝนสะสมนะคะในปริมาณวัดเมื่อ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด กันยายนมากถึง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรและเรดาร์ตรวจอากาศก็ยังพบเมฆฝนปกคลุมและมีฝนตกต่อเนื่องที่อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้อีกค่ะ ส่วนที่บ้านห้วยยางหมู่เจ็ดตำบลปางคอมหมู่สามตำบลบ่อเตี้ยอำเภอบ้านโคกจังหวัด อุตรดิตถ์นะคะเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากจากฝนที่ตกต่อเนื่องนานห้าวันส่งผลให้กระแสไฟฟ้าถูกตัดขาดบ้านเรือนบางส่วนได้รับความเสียหายบางหลังอยู่บริเวณเชิงเขาชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย ส่วนเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเดือดร้อนของชาวบ้านและความเสียหายในพื้นที่นะคะ เช่นเดียวกับที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาฝนตกลงมาแล้วก็ทำให้บริเวณแยกข่วงสิงห์เกิดน้ำท่วมขังส่งผลให้การจราจรติดขัดชั่วคราวล่าสุดระดับน้ำได้ลดระดับลงแล้วค่ะ